เนี่ยแม่งมีระบบดีดกลับด้วยโคตรเจ๋งอ่ะ สปริงไม่ใช้ครับร้านนี้ ใช้ยางในรถ
เนื้ออะไรนะ
ขาดไม่กลัวครับเพราะมีอีกเยอะตัดใหม่ได้ หนึ่งอันใช้เวลาไม่ถึงนาทีครับถ้าถ้ารีบนะครับแต่ถ้าไม่รีบพวกผมก็ทำเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็แหละ จบแล้วครับช่างทิว กับเครื่องดัดเหล็กแบบบ้านๆเอา ตั้งระยะใหม่ครับไม่รอด <laughs> ยางยืด
อย่างที่มันต้องมันต้องเปลี่ยนชิ้น จบจบ ครบ ตามระเบียบ
ไม่พัก